แพทย์หญิงภพรรัตน์ ตันติอุทิกุลนะคะ จากหน่วยเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
โรคลมชักคืออะไรครับ
โรคลมชักนะคะ ในชื่อที่ชาวบ้านทั่วไปเข้าใจกันก็คือโรคลมบ้าหมู เป็นภาวะที่สมองมีการส่งเรื่องของคลื่นหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยที่ผิดปกติไป ก็จะทำให้คนไข้มีอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชักเกร็งกระตุกนะคะ บางคนอาจจะมีอาการที่แบบขยับร่างกายแปลกๆเนาะ บางคนแบบมีปากขมุบขมิบหรืออะไรเงี้ยค่ะ จริงๆความหนักของอาการนี้มีได้หลากหลาย เราอาจจะแบ่งประเภทได้ เช่น ถ้าเป็นการชักแบบทั่วๆ อาจจะเกิดจากทั้งสองฝั่งของสมองเนี่ยได้รับผลกระทบจากความผิดปกตินี้ คนไข้ก็อาจจะมีการชักเกร็งกระตุกของกล้ามเนื้อ บางคนก็จะมีอาการของหมดสติตามมาได้ หรือในบางรายถ้าเกิดไม่ได้เห็นเป็นชักเกร็งกระตุกนะคะ บางคนอาจจะมีอาการคล้ายๆเหมือนหมดสติไปชั่วขณะ ซึ่งในกลุ่มประเภทนี้เราอาจจะดูยากนิดนึงว่าคนไข้กำลังมีอาการชักอยู่
อาการของโรคลมชักเป็นอย่างไรครับ และสามารถรักษาให้หายได้หรือไม่
ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุของโรคลมชักของผู้ป่วยเนี่ยค่ะเกิดจากอะไร ซึ่งจริงๆสาเหตุมันมีได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางพันธุกรรม การบาดเจ็บของทางสมองนะคะ เช่นได้รับอุบัติเหตุกระทบกระเทือน มีการติดเชื้อในเนื้อสมองหรือเยื่อหุ้มไขสันหลัง หรือบางรายอาจจะมีเนื้องอกที่เกิดในจากสมอง ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามีสาเหตุที่เราสามารถทราบชัดเจน อันนี้อาจจะทำให้สามารถรักษาหายขาดได้ แต่ถ้าในบางกลุ่มนะคะ เช่นเป็นทางโรคพันธุกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะ ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เราสามารถควบคุมอาการไม่ให้เกิดได้
ถ้าเป็นลมชักสามารถมีเพศสัมพันธ์หรือมีลูกได้ไหมครับ
จริงๆสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะคะแต่ก็คืออาจจะมีความเสี่ยง เช่นคนไหนที่เป็นโรคลมชักที่เรายังไม่สามารถควบคุมอาการได้ดี อาจจะเกิดอาการชักระหว่างการมีเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยได้ เรื่องของการมีลูกมีได้ แต่อย่างน้อยคือต้องประเมินโดยแพทย์ก่อนว่าสถานะการของโรคลมชักณตอนนั้นเนี่ย เหมาะสมที่จะมีลูกได้หรือยัง เช่น ถ้าเกิดยังมีโรคลมชักแบบอาการยังรุนแรงอยู่นะคะ ยังชักอยู่เรื่อยๆบ่อยๆ ยังควบคุมโรคไม่ได้ อันเนี้ยก็อาจจะยังไม่แนะนำ แต่ถ้าในผู้ป่วยรายที่อาการเรื่องของลมชักเนี่ยควบคุมได้ดี อันนี้ก็อาจจะพิจารณาให้สามารถมีบุตรได้
จะต้องดูแลตัวเองอย่างไรครับ และจะต้องวางแผนก่อนการตั้งครรภ์อย่างไรบ้างครับ
ถ้าสมมติว่ามีแพลนจะตั้งครรภ์ อันดับแรกเลยปรึกษาแพทย์ที่ทำการรักษาอยู่ ไปพบคุณหมอก่อนเลยว่าโรคลมชักของเราณตอนเนี้ยอาการเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณหมอเขาประเมินละคิดว่าโรคลมชักเนี่ยสามารถควบคุมได้ ดีที่สุดเลยคือถ้าเป็นไปได้คือถ้าไม่จำเป็นต้องกินยา อันนี้จะดีที่สุดก่อนการตั้งครรภ์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังจำเป็นต้องกินยากันชักอยู่ ก็ควรจะปรับให้เหลือปริมาณขนาดที่น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ควบคุมอาการของโรคได้ แล้วค่อยมาประเมินกันอีกทีนึงว่าตัวโรคเป็นยังไง สามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่โอเคประเมินแล้วสามารถตั้งครรภ์ได้ก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้ แต่อย่างไรก็ตามระหว่างการตั้งครรภ์อันนี้ก็ต้องตรวจติดตามกันเป็นระยะระยะอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นโรคลมชักในขณะตั้งครรภ์จะต้องระวังอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยความเสี่ยงที่จะเกิดการชักขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ได้ โดยเฉพาะในคนที่ถ้าโรคยังไม่สงบดี หรือหลายๆคนเนี่ยพอเรารู้ว่าจะตั้งครรภ์หรือท้องเนี่ยค่ะ กังวลเนาะว่ากินยากันชักอยู่ส่งผลอะไรต่อเด็กไหม แล้วหยุดยาเอง อันเนี้ยไม่แนะนำนะคะควรจะต้องได้รับการปรับยาจากคุณหมอก่อน เพราะถ้าเราหยุดเองไปเลย มีโอกาสที่ตัวโรคเนี่ยจะแย่ลงทำให้เกิดการชักได้มากขึ้น ซึ่งการชักถามว่าส่งผลอะไรตามมาบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ คุณแม่สุขภาพคุณแม่ ถ้ามีการชัก ถ้าเกิดล้มขึ้นมา มีอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหัก มีบาดแผล หรือมีอะไรต่างๆ เกิดขึ้นได้ ความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ เช่น คลอดก่อนกำหนดเกิดขึ้นได้ โอกาสเกิดการแท้งบุตร ส่งผลต่อเด็กอาจจะมีภาวะเจริญเติบโตช้าในครรภ์ หรือถ้าร้ายแรงสุดเลยบางทีอาจจะมีโอกาสที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์ได้ ถ้าเกิดมีเรื่องของอาการชักที่ติดต่อกันเยอะๆ อาจจะส่งผลให้เด็กขาดออกซิเจนได้ชั่วระยะหนึ่ง ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของเด็กตามมาได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยอย่างที่ว่าคือควบคุมอาการชักให้ดีก่อนให้เหมาะสม 2. โรคที่อาจจะมาเรื่องกับโรคลมชักด้วย อาจจะมีภาวะเช่นความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ควรจะต้องมีการตรวจแล้วก็ประเมินแล้วให้การป้องกันที่เหมาะสม ตรวจติดตามสุขภาพของทั้งคุณแม่แล้วก็ทารกในครรภ์เป็นระยะระยะ
จริงหรือไม่ที่เป็นลมชักขณะตั้งครรภ์จะทำให้ชักมากขึ้นครับ
ในอดีตนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเป็นลมชักท้องปุ๊บ มีโอกาสที่จะชักมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะจากการที่ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ ภาวะความเครียด การอดนอน หรือว่าอะไรต่างๆ จากการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้ แต่ยังไงก็ตาม ณ ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีวิวัฒนาการของเราเนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างเยอะละ ตัวยากันชักทั้งหลายนะคะ ประสิทธิภาพค่อนข้างดี ถ้าคนไข้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ อันเนี้ยก็จะสามารถควบคุมอาการชักไม่ให้เพิ่มมากขึ้นได้ แต่ถ้าในรายไหนที่หยุดยาเอง กินยาไม่สม่ำเสมอ อันนี้อาจจะมีอาการชักเพิ่มขึ้นได้ ระหว่างการตั้งครรภ์ได้
โรคลมชักจะถ่ายทอดไปสู่ลูกได้หรือไม่ครับ และส่งผลต่อลูกที่เกิดมาอย่างไรบ้างครับ
จริงๆขึ้นอยู่กับสาเหตุว่าสาเหตุของโรคลมชักของคนไข้เนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นโรคลมชักที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อันเนี้ยเด็กในท้องมีโอกาสที่จะมีเรื่องของภาวะลมชักเกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นจากสาเหตุอื่นๆ โอกาสที่จะถ่ายทอดคุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยไปสู่ลูกในท้องก็จะน้อยลงไปด้วย ความเสี่ยงของโรคลมชักเนาะ อันดับแรกเลยมีโอกาสที่เด็กจะคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดความเสี่ยงหลายๆอย่างก็จะตามมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักน้อย การหายใจที่ผิดปกติ พัฒนาการหรืออะไรต่างๆที่ผิดปกติได้ อันที่2นะคะเรื่องของยากันชักระหว่างการตั้งครรภ์ ถ้าเกิดสมมุติว่า ยากันชักบางกลุ่มถ้าคุณแม่กินยากันชักตัวเนี้ยมันจะสามารถส่งผ่านไปยังลูกในท้องได้ซึ่งยาตัวนี้จะส่งผลให้เด็กอาจจะมีความพิการแต่กำเนิดได้ถ้าเรา plan จะมีลูกหรือ plan จะตั้งครรภ์เนาะเราควรจะต้องได้รับการปรับยามันจะมียากลุ่มที่สามารถให้ได้ในคนท้องที่สามารถกินได้ค่อนข้างปลอดภัยมากกว่า
การช่วยเหลือผู้ป่วยโรคลมชักจะต้องทำอย่างไรครับ
ผู้ป่วยที่มีอาการชักสำคัญสุดเลยคือการตั้งสติก่อนดูว่าซีนตรงนั้นปลอดภัยไหมเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้อยู่ในที่ที่เสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้อาจจะต้องหาซีนที่มันแบบปลอดภัยกับคนไข้ส่วนใหญ่คนไข้มักจะล้มลงชักได้หลายๆในกรณีเนาะเช่นทางเดินหายใจอาจจะมีการอุดกั้นได้และหลายๆคนอาจจะมีความเชื่อว่าให้หาเอาช้อนหรือเอาอะไรใส่ปากอันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงการบาดเจ็บต่อระบบบริเวณในช่องปากได้เยอะขึ้นอาจจะมีอาการบาดเจ็บมากขึ้นโดยไม่จำเป็นถ้าเกิดสมมุติว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรส่วนอื่นเราไม่ควรจะไปจับไม่ให้เขานิ่งเนาะจริงๆก็คืออาจจะให้เขาชักให้เสร็จแต่ถ้าเกิดสมมติชักไม่หยุดจริงๆโดยเฉพาะถ้าชักนานเกินกว่า5นาทีหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าในคนที่ไม่เคยมีประวัติชักมาก่อนแล้วอยู่ดีชักอันนี้ต้องรีบแจ้งหน่วยกู้ชีพหรือแจ้งรถพยาบาลให้มาทำการช่วยเหลือด้วย
แม่ที่เป็นโรคลมชักสามารถให้นมบุตรได้หรือไม่
ให้ได้นะคะแต่มีเงื่อนไขคือ1เราต้องดูด้วยว่ายาที่คุณแม่กินมีตัวไหนบ้างเพราะสำคัญเลยคือมันจะมียากลุ่มกันชักบางกลุ่มที่มันจะถ่ายทอดผ่านน้ำนมไปสู่เด็กซึ่งอาจจะทำให้เด็กเกิดความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยาก่อนที่จะพิจารณาการให้เรื่องของการให้นมบุตรถ้าเกิดสมมติว่าโอเคเราสามารถปรับเปลี่ยนยาอะไรให้ได้แล้วจริงสามารถให้นมได้ไหมให้ได้ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักนะคะสามารถตั้งครรภ์ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะควรได้รับคำปรึกษาจากคุณหมอที่ทำการรักษาอยู่ประจำก่อนนะคะเพื่อตรวจประเมินเบื้องต้นก่อนนะคะว่าสามารถตั้งครรภ์ได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าจะได้วางแผนการรักษากันอย่างถูกต้องต่อไปอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะก่อนช่วงการตั้งครรภ์นะคะคือการกินเรื่องของ folic acid ซึ่งสำหรับผู้ป่วยที่มีเรื่องของโรคลมชักเนี่ยนะคะแนะนำว่าอาจจะให้รับประทานเรื่องของ folic acid ก่อนการตั้งครรภ์อย่างน้อย1เดือนในขนาดเรื่องของ folic acid 4 มิลลิกรัมต่อวันนะคะเพื่อลดเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดทารกมีความผิดปกติทางกระดูกไขสันหลังต่างๆให้น้อยลงได้